วันนี้นะคะผมจะมาสร้างบ้านปลาวาฬโอเคเดี๋ยวเราจะเจอกล่องอะไรไม่รู้นั่นเดี๋ยวเปิดดูโอ้ มีของดีทั้งนั้นเลย ปลาวาฬก็ต้องแบบนี้สิมีกระจกด้วยโอเค กดแล้วกัน
กูทำมาด้วยตัวเองเนี่ยมีแค่ไมค์กับเพลงเนี่ยชีวิตไม่เหมือนเกมกูคงไม่ยอมให้ใครแบ่งมา
โอเคเดี๋ยวเราจะมาสร้าง ให้เราไม่เอาดีกว่าเพราะว่าบล็อก แต่ละอย่างมันอยู่ในใต้น้ำได้อะคือผมอยากจะสร้างบนบกนะแต่ก็เนินเนี่ย ขอทำลายนี่ก่อน เก็บมา โอเคเดี๋ยวเราจะมาสร้างกันเลยกันดีกว่าอย่างแรกนะเราก็จะวาง อันนี้ไว้นะสีขาวบล็อกโคตรสีขาวเลยว่ะ นี่มองไม่เห็นอะไรเลยมันเหมือนหิมะโอมเลยนะมันลอยอยู่ในโอมหิมะแล้วนะ แล้วโอเคในต้นเชิงแบบก็เขาก็สร้างแบบนี้เลยปลาวาฬเนี่ย แล้วผมจะรู้ว่าเนี่ยไอ้ไหนบล็อก ไม่รู้แหละโอเค ได้เวลาทำมันต่อ คือปลาวาฬเนี่ยใน Minecraft ที่เป็น Minecraft แท้มันจะเป็นปลาวาฬที่สี่เหลี่ยมไง แค่นี้ก็พอมันใหญ่มาก นี่ แบบนี้แล้วมาตกแต่งด้วยสีเทากันเลย โอเค ตอนนี้เราก็จะมาถึงสีเทาบ้างกันนะได้ เมื่อปลาวาฬมันจะเป็นแบบนี้ ในน้องที่เขาแบบ เราเห็นใน YouTube ที่เขาแบบ เขาทำบ้านปลาวาฬไงผมก็สร้างตามบ้างไง โอเคเกมนี้ครับไม่มีโฆษณาผมเนี่ยไม่ชอบโฆษณาเลยก็เลยมาเปรียบเป็นเกม Minecraft บ้าง ไอ้ไม่ใช่ Minecraft แท้นะ Minecraft ปลอม Minecraft ปลอมแหละไม่ใช่ Minecraft แท้เลย คือ Minecraft แท้มันก็จะเป็นแบบมีปลาวาฬอะไรพวกนี้ด้วยไง เดี๋ยวเรามาทำส่วนอันนี้กันก่อนเลยดีกว่าได้น้อง เขาแบบน้องเขาจะทำแบบนี้เนี่ย เอาอันนับอันเลยฝ่าน้องเขาบอกว่า6อันนะคะ โอเค1โอเค1อันนะคะ 2เหมือนจะเป็นประมาณนี้โอเคมานับกันต่อ3 1 3โอเค3เดี๋ยวไปดูที่น้องเขาบอกไปดูที่น้องเขาทำกันก่อนเลย เขาทำยังไงวะเนี่ย มันใหญ่ไหม เหมือนปลาวาฬมันก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวขอที่น้องเนี่ยเขาส่งมามันก็เป็น6อ่ะ แต่มันจะเป็นประมาณนี้แต่ผมขอบอกเลยว่า มีกี่อัน ขอบอกแล้วว่าผมยังไม่เห็นตัวเลข นี่ผมเนี่ยก็ไปเป็นอะไรมานะไม่รู้ว่า อะไร ช่างมันเถอะ โอเคเริ่มแรกเขาจะทำเป็นแบบนี้ ยาว18โอ้18ได้เหรอโอ้ my god โอเคงั้นจะมาทำที่น้องกันเลย เรามานับกันก่อนเลยดีกว่านะครับ มันยาวกี่อันเนี่ยผมจะได้รู้จบเรื่อง มาดูที่น้องเขาทำกันเลย โอ้สี่เหลี่ยม ใช่เลยสี่เหลี่ยม8อันก็ได้เลย แต่ผมทำไม่เหมือนกันอ่ะกระจกมันมีแบบเนี้ยมันไม่ใช่สีเทาอะไรหรอก ทุบนี้ทิ้งก่อน8อัน โอเคกระจก มี8อัน นี่ก็คือบ้านปลาวาฬบ้านปลาวาฬมันลูกใหญ่ด้วยนะเพราะว่าสมัยก่อนเขาก็ต้องทำใหญ่ๆแบบนี้แหละบ้านเล็กบ้านบ้าอะไรมันเล็กขนาดนั้น มันเป็นบ้านหมา บ้านหมาก็พูดได้ดิ เราก็ได้จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมากระโดดเช็คกันก่อนนะว่ามันพอไหมถ้าเกิดไม่พอก็ อ๋อลืมไปต้องนับตัวเลข เดี๋ยวมานับกันก่อน 1 2 3 4 5มีแค่อันเอง6อันด้วยดิ ทำไมผมไม่คิดตั้งแต่ที่แรกว่า มันก็เป็นประมาณนี้แหละสีเทาเนี่ยผมเดี๋ยวค่อยตกแต่งลูกตา มันจะพอไหมเนี่ย น่าจะมาเช็คลูกตา อะไรเมสนใจเหรอ <laughs> หมีมันมองอะไรไหมเนี่ย ไม่ช่างมันเถอะโอเค ก็จะเป็น ทำไมปลาวาฬตามไม่ใหญ่ไปหน่อยเลยเนี่ย ทางไม่เหมือนแหละ ไม่ได้เรื่องโคตรอ๋อย ทำผิดแล้วอ๋อทำผิดแล้วทำผิดแล้วทำผิดแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำนี่ต่อนะต้องทำใหม่เนี่ย น่าผมก็ ใช้ได้อยู่นะถึงว่าใช้ได้อยู่ แต่ มันก็จะทำผิดนิดนึงนะเพราะว่าผมต้องทำมันนี่ทุบทิ้งแหละ อ้อเสียดายถ้าทำบ้านปลาวาฬมาด้านล่างไม่ต้องทุบหรอก พื้นได้อยู่พื้นได้ไม่ต้องทุบพื้นได้ แต่ส่วนที่มันเป็นกำแพงผมต้องทุบทิ้งนะเพราะว่าเสียงหมีนี่มันน่ารำคาญมากเลยทุกคนผมอยากทำเกมมันก็กัดด้วยนะเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกม Minecraft อะมันก็มีหลายแบบเลยเกม Minecraft นี้มันเป็นสัตว์ที่เหมือนของจริงมากเลยนะเดี๋ยวขอเก็บมัน ก่อน โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำใหม่นะคะมาว่า มันไม่ค่อยสวยดูตาก็โคตรใหญ่เลย โอเคเราก็ต้องมาทำใหม่กันหน่อย โอเคเดี๋ยวเราจะทุบมันนี้ทิ้งก่อนเลยนะลูกตาบ้าเนี่ย ทำไมลูกตามันตาโตจริงๆเลยเนี่ย มันจะมีสีขาวด้วยไงมันไม่ใช่ คือ ก็สามารถ ตามันก็ปลาวามันก็เช่นกันนะครับ Minecraft เนี่ย บางใหม่ที่เขาเข้ามาใหม่เนี่ยมันจะมีประตูด้วยนะ บ้านปลาวาจะไม่มีประตูได้ไงแล้วจะเข้าไปได้ไง โอเคว่าทำรูแอบไว้ไง ผมก็ทำยากนิดนึงนะบ้านปลาวาเนี่ย งั้นเราก็เดี๋ยว อ่ะทำไมมีตาเดียวเนี่ยโคตรเจ๋ง แต่ว่ามันก็ จะพอเนี่ย และข่าวแบบนี้ได้ไหม ไม่ เดี๋ยวกันนะ อนุญาต มันกินอะไรเนี่ยกินบล็อกเหรอ ใช่แล้วก็เสร็จแล้ว